สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่อง Pokémon Animation เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก่อนจะถึงวันเสาร์นะครับเพราะพรุ่งนี้จะรู้ผลแล้วใช่ไหม วันเสาร์ผมจะทำคลิปบอกความรู้สึก แต่คลิปนี้ผมจะมาพูดความรู้สึกของรอบแรกและรอบสองของ World Championship ก่อนนะครับ ว่าทั้งหกแมตช์เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจมากมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ไปเริ่มเลยดีกว่า คู่แรกนะครับผมก็รู้อยู่แล้วว่าใครนะครับ ก็คือแดนเด้กับอารันนั่นเองนะครับ คู่นี้คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ชอบเลยนะครับ เพราะว่าอารันมันดูอ่อนดูแพ้ง่ายเกินนะครับ แถมโควต้าตอนก็น้อยน้อยแค่ครึ่งตอนหลังเองอะ แต่ถามว่าผมเข้าใจไหมมันเขาทำแบบนี้ก็เข้าใจอยู่นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่าการต่อสู้แดนเด้เนี่ยเขาไม่ค่อยสำคัญ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วไงว่าคนดูก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องแดนเด้ต้องชนะเขาก็เลยไม่ค่อยอยากทำนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าการต่อสู้แบบหกต่อหกเนี่ย มันต้องใช้เงินและ frame rate ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะเห็นได้ว่าโปเกมอนเนี่ยไม่ค่อยทำการต่อสู้แบบหกต่อหกเลยนะครับ นั่นแหละเขาก็เลย ถึงจะเป็นการต่อสู้แบบ สามสาม ก็ตามนะครับ เขาก็เลยทำให้มันจบเร็วๆบวกกับการที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปของอารันแล้วนั่นแหละว่าอารันมันอ่อนลงแล้วนะครับ แต่ผมชอบนะครับ เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีนะครับ สวยถือว่าใช้ได้เลย แต่ก็นั่นแหละ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยดีนะ ตอนที่ผมดูผมก็รู้สึกว่า มันเร็วแล้วมันง่ายหน่อยหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะครับ นะถ้าปรับที่นึงจะดีมากเลยนะครับ นะถ้าสู้เต็มตอนก็ยังดีกว่านี้หน่อยนะครับ อ่าก็แค่นี้แหละข้อที่สองคู่คู่ที่สอง นั่นก็คือคาเน่กับ วัตารุนั่นเองนะครับคาเน่กับวัตารุเนี่ยเป็นคู่ที่ตอนแรกผมนึกว่าจะสู้มันระเบิดนะเพราะวัตารุเป็นผู้ใช้มังกรอย่างนี้ว่าจะแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างนี้จริงๆไม่ใช่นะครับเป็นการต่อสู้แบบเทคนิค ใช้ท่าแก้ทางกันไปมานะครับโอ้โห และเป็นการคาดคือคาเน่ชนะนะครับ ตอนแรกผมก็สองจิตสองใจนะว่าใครชนะแต่สุดท้ายคาเน่ก็เป็นฝ่ายชนะนะครับเพราะว่าเทคนิคเทคนิคเหนือกว่าบวกกับการที่ชนะธาตุค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ที่น่าประหลาดใจกว่านั้นก็คือ เมเกตอสสีแดงของวาตารุเนี่ยแพ้นะครับแล้วก็ไปใช้ไดนาแม็กไคริวซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ ผมก็พูดกันนะครับว่ามันอาจจะเป็น Easter egg หรือ reference ถึงไคริวยักษ์ในภาคแรกก็ได้นะครับ อ่าไคริวยักษ์ในภาคแรกคนอยากรู้เรื่องโปเกมอนยักษ์เนี่ยรอดูได้เลยนะครับในอนาคตผมทำคลิปแน่นอนนะครับ นั่นแหละคู่นี้ผมก็เป็นคู่ที่ชอบนะชอบตรงที่โอเคมันอาจจะไม่ได้สู้มันอะไรแล้วภาพมันก็ดูแบบ ตัวละครมันดูแข็งๆไปหน่อยแต่ชอบตรงที่มันใช้เทคนิคสู้กันนะครับมันดูมีชั้นเชิงดีนะครับ คู่ที่สามไอริสกับชิโรนะนะครับ คู่นี้เนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใครชนะก็คือชิโรนะแน่นอนนะครับแต่ มันก็ยังสนุกอะตอนดูนะเพราะสามคู่สามแมตช์เออไอริสก็ทุ่มสุดตัวเลยนะครับถึงจะแพ้ก็ตามไอริสก็เป็นการเปิดตัวเมกากาเปียสนะครับโอ้โห หรือว่าทำแบบดีผมชอบฉากที่ไอริสยิง คลื่นมังกรใส่ ท่าอุกกาบาตมังกรของเมกากาเบียนนะครับเท่มาก ดูอลังการดีนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่ที่ดีมากนะครับชอบตรงที่ไอริสมาระบายกับทาชิที่ร้องไห้นะครับในตอนที่แข่งจบแล้วตัวเองแพ้แล้วนะครับชอบเหมือนกัน มันให้ feeling เหมือนทาชิเนี่ยจะมาแก้แค้นให้อาริสนะครับ เออดีมากเลย แล้วคู่รอบแรกคู่สุดคู่สุดท้ายของรอบแรกนะครับก็คือไดโกะกับซาโตชินั่นเองนะครับคู่นี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะว่าใครชนะ แต่ตอนแรกตอนที่ผมดูเนี่ยผมเรียกว่าโอ้โหโคตรลุ้นเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้ดิคือมันบิ้วมาเหมือนกับปิกาจูเนี่ยจะแพ้เมตากอสแน่ๆนะครับ ตัวสองตัวที่เหลือทั้งเกงก้าแล้วก็ อูโนนากอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่ามันบทมันไม่ค่อยเด่นนะครับตอนนี้มันพยายามปูไปที่พิกาชูนะครับตอนที่ผมดูพิกาชูสู้กับเมกาเมตากอสเนี่ยคือผมแบบกลัวมากเลย รู้ว่าทาชิมันแพ้จริงวะ ดูเนี่ย นั่นแหละพอพิกาจูใช้ไฟฟ้าสิบล้านโวลต์ตอนแรกผมก็มีความหวังมาอ้าวเฮ้ยแต่พอเมกาเมตากอสหลบได้ผมมีแบบโอ้โหใจวิวเลยอะไรมันแพ้จริงเหรออ้าวก็เลยมาเซอร์ไพรส์อ้าวโอ้ยทาชิพิกาชูของซาชิสามารถควบคุมไฟฟ้าสิบล้านโวลต์ได้ครับไปโจมตีจนใช้ท่าเรื่องเทลปิดทีหนึ่งก็เลยชนะนะครับโอ้โหเป็นการต่อสู้ที่บีบใจผมมากเลยนะครับ แน่นอนว่าเป็นการสู้ที่ดีมากคู่หนึ่งนะผมชอบมากเลยยิ่งมีเพลงภาคแรกขึ้นมาตอนที่ท่าไฟฟ้าสิบล้านโวลต์นี่โคตรชอบเลยนะครับ มาถึงรอบสองกันดีกว่า รอบสองคู่แรกนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับก็คือคาเน่กับ ดันเด้นั่นเองนะครับคู่นี้เพราะว่ามันมีแค่ครึ่งตอนหลังนะเนาะเพราะครึ่งตอนแรกมันเป็นเรื่องของเด็กสองคนนะครับ ก็คือเขาพยายามมาย่นตอนอีกอีกเหมือนเดิมแหละเพราะคนรู้อยู่แล้วไงว่าเดนเด้ไงก็ต้องชนะเขาก็เลยไม่อยากทำเต็มตอนนะครับเพราะไม่งั้นมันต้องทำหกต่อหกอ่ะเขาก็สิ้นเปลืองทรัพยากรสิ้นเปลืองตังค์นะครับก็เลยตัดลงให้เหลือแค่ นิดเดียวพอ แต่ก็ทำออกมาได้ดีนะครับที่โอ้โหเมกาซาไนท์ใช้ไซโคคิเนซิสควบคุมท่า G-Max Wi-Fi ของ เคียวไดแม็กวิซดอนของเดนเด้เนี่ยโอ้โหถือว่าเท่เลยนะครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่าคาเน่นี้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับถึงแม้จะแพ้ค่อนข้างขาดก็คือนะ นั่นแหละก็เป็นแมตช์ที่ ถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบนะแต่ยอมรับเลยว่าตอนดูเนี่ยโคตรค่อนข้างหงุดหงิดเพราะว่าไม่ได้ดูเต็มตอนนะครับแต่พอมานึกย้อนหลังก็โอเคก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ แล้วก็มาคู่เด็ดก็คือ ซาโตชิกับชิโรนะนั่นเองคู่นี้ก็โอ้โหเปิดมานี่คือ ฮาชิโรนะนี่คือเหนือกว่าเห็นเห็นเลยนะครับเก็บไคริวเก็บพิกาชูไปซะงั้นแบบโอ้โหแย่แล้ว พิกาจู ตัวเด่นเลยถ้าไฟฟ้าสิบล้านโวลต์ไม่มีแล้ว ก็กลายเป็นว่าตัวเด่นค่ะตอนนี้ก็คือเมกาลูคาริโอนะครับสู้กันสามตอนจบเลยโอ้โห ที่น่าตกใจก็คือชิโรนะเนี่ยแปลงเป็น เมกาแปลงเป็นเคียวแปลงเป็นไดแม็กโทคิคิดนะครับโอ้โหตอนผมดูนี่แบบจริงๆก็เห็น spoil มาแล้วแหละแต่มันก็ยังน่าทึ่งอยู่นะครับแบบเออทำไมแปลงตัวนี้วะไม่ใช่เมกากาเบียนนะครับ นั่นแหละแต่ก็ดีนะครับสนุกดี แล้วได้เห็นท่าเคียวไดฮาโดรังภาษาญี่ปุ่นครับภาษาญี่ปุ่นของเมกาลูคาริโอของซาชินะครับสุดท้ายเมกาลูคาริโอของซาชิก็ชนะไดแม็กโทกิคิดและก็กาเบียสของชิโรนะไปได้นะครับโอ้โหเป็นแมตช์หนึ่งที่ดีมากนะครับ เออทำออกมาได้ดีมากนะครับเนี่ยแหละความรู้สึกผมอยากดูรอบแรกและรอบสองไปนะครับมารอดูกันดีกว่าว่ารอบชิงที่ได้รู้ผลมันพรุ่งนี้ตอนเย็นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปแน่นอนนะครับวันเสาร์ตอนเช้ารอดูได้เลยนะครับก็กดติดตามช่องผมได้เลยนะครับก็คลิปนี้มีแค่นี้นะครับขอบคุณครับ